สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับเปามารินนะครับ แล้ววันนี้ฮะผมมีของเล่นใหม่นะครับที่จะมา unbox ให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูกันว่าตัวนี้เนี่ยมาทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของแบรนด์เขาด้วยนะครับ ที่ออกแบบมาเป็นของเล่นที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสเปคของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผมนี่นะฮะ อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กล่องนี้ก็คือตัว audirect ในรุ่นที่ใช้ชื่อว่า beam 3 plus นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าชื่อ audirect แบบนี้นะครับ มันต้องเป็น dac amp อย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมมาค่อยๆเล่าให้ฟังละกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากดูที่ตัวแพ็กเกจของเขาก่อนละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะมา ชึบ นี่ ตัวแพ็กเกจเขานะครับก็จะมาเป็นกล่องสีดำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะซึ่งแตกต่างจากในรุ่นอื่นๆของเขามากเลยนะ ปกติแล้วถ้าคุ้นเคยกันเนี่ยที่เราเห็นในรุ่น Beam 2 Beam 3 SE นะครับหรือว่าเป็นพวกตัวที่เป็น Atom Pro นะฮะมันก็จะเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยมยาวๆนะใสๆหน่อยนะครับแต่รอบนี้มาเป็นกล่องสีดำทึบเลยนะฮะ มาดูสเปคเขากันนะฮะรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่รองรับ bluetooth ด้วยนะครับผมแน่นอนว่าตัว bluetooth ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน5.0 นะครับผมตัวชิป bluetooth ที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นชิปของทาง Qualcomm นะครับเป็นเบอร์ 8675 นะครับผมซึ่ง มีตัว DAC เนี่ยที่เขาใช้นะครับเป็นชิปของทาง ESS นะครับก็คือจะเป็นเบอร์ 9281AC นะครับผมนอกจากนี้นะครับตัว Op Amp เนี่ยก็ใช้แบบเป็น Dual Op Amp เลยนะฮะแน่นอนว่าตัว Input ของเขาเห็นไหมไม่ใช่ Input สิต้องเป็น Output นะฮะเนี่ยเป็น Headphone Output เขาจะมาเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับมีทั้งแบบ Single End นะครับแบบ 3.5 มิลแล้วก็รวมถึง Balance 4.4 ด้วยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยรองรับแบบตามสมัยนิยมเลยนะเพราะเดี๋ยวนี้ตัวที่เป็น Balance 4.4 เนี่ยเรียกได้ว่ามี กลุ่มแฟนคลับเยอะมากนะครับหลายๆท่านเนี่ยเลือกใช้เป็น Balance 4.4 นะครับก็ตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็น 4.4 ให้ด้วยนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมในเรื่องของสเปคอื่นๆของเขาเนี่ยก็คือตัวไฟล์เพลงที่เขารองรับนะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะฮะคือในระบบ PCM เนี่ยรองรับ 32 บิตสูงสุดที่ 768 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าสูงมากๆนะฮะ แล้วก็ตัวไฟล์ DSD เนี่ยสามารถเล่นได้ถึง DSD 512 เลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนนี่ตัวเบ้อเร่อขนาดนี้นะครับ รองรับการถอดรหัส MQA ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีสเปคที่ครบถ้วนมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามันรองรับ bluetooth ใช่ไหมตัว codec ที่รองรับของเขาเนี่ยนะครับก็มีทั้ง AAC นะครับ aptX แล้วก็รวมถึงตัว LDAC ด้วยนะครับผมโอ้โห จัดเต็มสุดๆนะฮะใครที่ใช้งานมือถือ Android นะครับหรือว่าตัวเครื่องเล่นพวก AK นะครับที่มันมีหรือ Sony อย่างเงี้ยที่มันเป็น LDAC เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของการถ่ายโอนข้อมูลที่มันเป็น Hi-Res นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาทำการแกะกล่องให้ผู้ชมดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะมา เดี๋ยวมาเช็คกันสักหน่อยว่า หน้าตาเป็นยังไงนะ กล่องรอบนี้มาแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับชึบชึบ อย่างเท่เลยนะครับนึกว่าไฟแช็ก <laughs> เหมือนซิปโป้นะ <laughs> ตัวของเขาเนี่ยนะครับคือตอนแรกจากที่เคยเห็นในรูปตอนที่ทางแบรนด์เขาส่งให้ดูเนี่ยคือนึกว่ามันจะเล็กนะนึกว่ามันจะแบบประมาณเนี้ยนึกว่าประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะฮะเนี่ย แต่ที่ไหนได้พอมาถึงแกะมาแอบตกใจเหมือนกันเฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะแล้วก็ ตัว accessory ข้างในนะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ1แผ่นแล้วก็นี่นะครับผมมันจะมีตัวสายที่เป็น OTG แบบ USB C to C มาให้1เส้นนะครับอันนี้เนี่ย จากที่เอาไปทดสอบมานะก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนที่เป็น USB Type C ได้นะครับผมหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ เป็นพอร์ต USB-C เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้กับตัว PC นะครับ ที่ไม่มี USB-C ก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์แปลงแบบนี้ได้นะคือเขามีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะฮะก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับเรียกได้ว่า ครบครันจริงๆนะฮะส่วนใครที่อยากจะใช้งานกับ iPhone iPhone เป็น Lightning ใช่ไหมถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมเคยมีตัว DAC Amp อย่างตัวที่เป็นBeam 2 นะครับ Beam 2 SE นะครับที่เขาจะมีสายแบบนี้มาให้ที่มันเป็นหัว Type C ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็น Lightning อ่ะสามารถเอามาใช้ได้นะผมลองเอาตัวสายของ Beam 2 SE เนี่ยเอามาใช้ กับ iPhone นะฮะก็สามารถต่อได้นะครับใช้งานได้ปกติเสียงออกนะครับผมซึ่งถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าจะใช้งานกับ iPhone ก็ใช้เป็นตัวอะแดปเตอร์ Camera ของ Apple ได้นะครับก็ต่อผ่าน USB-A แบบนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูคู่มือเขาสักนิดนึงดีกว่านะ ต้องดูเป็นพิธีหน่อยนะจะได้ ใช้งานได้ถูกนะฮะเขาก็จะมีบอกในเรื่องของตัวปุ่มกดพอร์ตต่างๆนะครับแล้วก็วิธีเปิดปิด bluetooth นี่นะครับเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีนะอันนี้อ่านคู่มือคร่าวๆให้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับบอก การเล่นตัว sample rate ของแต่ละแบบที่เรา กดเล่นเพลงไปนะฮะซึ่ง มีไฟทั้งหมดเนี่ย6สีด้วยกันนะโอ้โห นี่ไฟเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันสักหน่อย นี่นะครับผมคือถ้าเล่นไฟล์ที่เป็น 14.148 เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับสีน้ำเงินก็จะเป็นตั้งแต่ 88 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปถึง 384 นะส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะสูงกว่านั้นแล้วนะครับเป็นตั้งแต่ 705 ถึง 768 กิโลเฮิรตซ์นะครับรวมถึง ตอนที่เล่นไฟล์ DSD แบบ512 เนี่ยมันจะเป็น DOP นะครับมันก็จะขึ้นเป็นไฟสีเหลืองนะครับหรือแม้ว่าเราเล่นตัวไฟล์ DSE ที่เป็น 256 หรือ 128 อะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็น แบบ DOP เนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเล่นเป็น native DSD นะครับถ้าตัวอุปกรณ์ที่เราเล่นเนี่ยมันสามารถปล่อย native ได้นะครับก็จะออกมาเป็นไฟสีขาวแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับว่าเล่น MQA ได้ก็จะเป็นสีมาเจนต้านะครับหรือแบบชมพูชมพูม่วงๆหน่อยนะครับผม โอเคนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเขาเลยดีกว่านะฮะต้องบอกว่า มีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนี่นะฮะ ให้ดูก่อนนะครับรูปทรงของเขาเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะอย่างที่บอกว่ามันคล้ายไฟแช็กนะครับแต่ว่ากล่องของมันเนี่ยความยาวความกว้างเนี่ยคล้ายๆพวกกล่องไม้ขีดนะฮะ ส่วนตัวบริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นกระจกนะสองด้านนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะระบุเป็น MQA ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวปุ่ม control เพลงนะครับเราสามารถที่จะ play pause ได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงถ้าจะข้ามย้อนเพลงก็ให้กดปุ่มค้างเอาไว้นะครับก็จะเป็นการข้ามย้อนเพลงได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะมีเป็นเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่มตัว G ตัวนี้นะครับตัว G นี้จะเป็น gain นะเราสามารถปรับ gain ได้3ระดับนะครับตัวแอมตัวนี้เนี่ยมีตั้งแต่ low gain นะครับ medium gain แล้วก็ high gain นะฮะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีเหมือนรูปโทรศัพท์ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าเวลาที่มีคนโทรเข้ามาเนี่ยเราสามารถรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยการกดปุ่มนี้นะฮะ มันก็จะมีตัวไมค์มาให้นะครับไมค์เขาอยู่มุมนี้เล็กๆตรงนี้ นี่นะครับเราสามารถคุยผ่านตัว Beam 3 Plus ได้เลยนะฮะ ด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีสวิตช์ให้เลือกนะครับ เราจะใช้งานเป็น USB เนี่ยเราก็เลือกมาดันมาทางฝั่งรูปที่เป็นสาย Data นะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะใช้ bluetooth เนี่ยเราก็สับสวิตช์มาฝั่งที่เป็น bluetooth แบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพอร์ตชาร์จไฟนะครับแล้วก็เป็นพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อเป็น DAC Amp กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับหรือว่าจะต่อกับสมาร์ทโฟนก็ผ่านช่อง USB-C ตรงนี้นี่เองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นช่องหูฟังนะครับ ก็ตามสเปคเขาเลยนะฮะจะมีเป็นช่องแบบ 3.5 มาให้ 1 ช่องนะครับ ส่วนช่อง balance 4.4 เนี่ยจะอยู่ด้านขวานะฮะนี่ สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับ มันก็จะมีจุดขาวๆแบบนี้นะครับ อยู่ 2 จุดนะครับ มันจะเป็นไฟ LED นะฮะ แสดงสถานะ ของแบตเตอรี่นะครับ จุดบนนะครับ จุดแรกตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เวลาที่เราชาร์จแบตเนี่ย มันก็จะโชว์ไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ส่วน อันด้านล่างที่ติดกันตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวกำลังขับนะครับ คือจะมีไฟ 3 สีนะครับ ไฟสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น low gain นะครับ ไฟสีเหลืองนะครับ มันก็จะเป็น medium gain แล้วก็ไฟสีแดงเนี่ยจะเป็น high gain นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกไฟล์เพลงที่เล่นนะครับ ตาม sample rate นะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปว่า 44.1 เนี่ยมันจะเป็นพวกสีแดงนะครับ 384 ก็สีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เวลาเล่น MQA ก็เป็นสีม่วงนะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อ bluetooth ก็เช่นกันนะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อผ่าน codec AAC นะครับ ใช้กับ iPhone นะครับ มันก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเชื่อมต่อเป็น bluetooth LDAC เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ตรงจุดข้างล่างตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการเปิดใช้งานกันดูก่อนดีกว่านะฮะ ลองแบบ bluetooth ก่อนเลยดีกว่านะนี่ ตอนนี้เราสับสวิตช์มาที่ตัว bluetooth แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดตัวเครื่องนะครับ เวลาเปิดเครื่องเนี่ยก็ให้กดปุ่ม power ตรงนี้ค้างเอาไว้นะครับ ไฟมันจะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ทีนี้ เวลา ใช้งานครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะเปิด pairing ให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมเคยทำการเชื่อมต่อไปแล้วนะฮะ เวลาที่เราจะเปิด pairing อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เรากดที่ปุ่มตัว ปุ่ม play ตรงนี้นะ ปุ่มกลางนะครับ กดค้างไว้ แล้วไฟที่ตัว ด้านล่างเนี่ยมันจะกระพริบเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการเปิด pairing นะครับ เราก็หยิบมือถือเรามานะครับผม เอาเป็น นี่แล้วกัน เป็นวันนี้มี Android นะฮะ เราจะได้ลอง LDAC กันด้วยนี่นะครับผม เริ่มต้นนะครับ เข้าไปเชื่อมต่อก่อนนะครับ search หา มันก็จะเจอชื่อแบบนี้นะครับ เป็น Beam 3 Plus นะครับผม กดเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็จับคู่ครับผม เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมขึ้นเป็น LDAC แล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ ก็ลองไปดูใน setting นิดนึงนะ เวลาที่ใช้เป็น LDAC เนี่ย มันก็จะมี setting ให้เลือกนะครับ อย่างเช่น ค่า default ของเขาเนี่ย ตอนแรกมันจะอยู่ที่เน้นในเรื่องของตัวคุณภาพเสียง แล้วก็คุณภาพการเชื่อมต่อที่สมดุลนะครับ เวลาใช้โหมดอันล่างเนี่ย ค่า default เขาจะเป็นนี้แบบนี้นะ เวลาที่ใช้แบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะช่วย ในเรื่องของความเสถียรของสัญญาณนะครับ มันจะไม่ค่อยโดนสัญญาณอื่นรบกวนมากนะครับ ตัว DAC กับตัวมือถือเนี่ยสามารถอยู่ห่างกันได้นะครับผม แต่ว่าในกรณีที่เรานั่งอยู่บนโต๊ะทำงานนะครับ ไม่ได้เอาตัวมือถือกับตัว DAC เนี่ยออกไปห่างกันมากนะ ก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบคุณภาพเสียงสูงสุดไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพไม่โดนบีบอัดเยอะนะครับทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยมันออกมาเต็มที่มากที่สุดนะครับผม โอเคนะฮะทีนี้นะครับโหนี่มีหูฟังอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาหูฟังมาเชื่อมต่อก่อน อันนี้ตัวหูฟังที่หยิบมาเนี่ยก็จะเป็นแจ็ค balance 4.4 มาให้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ spoil นิดนึงก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหูฟังของ Queen of Audio นะฮะรุ่นใหม่นะครับนั่นคือเป็น New Mojito นะครับไม่ใช่ Mojito เดิมนะ ไม่ใช่ Mojito ของปีที่แล้วนะครับผมอันนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นแจ็คแบบ 4.4 เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะ อันนี้ spoil หน้าตาให้ดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะ มาเดี๋ยวลองเสียบเข้าไปดูนะครับผม เป็น balance 4.4 นะฮะ ทีนี้นะครับก่อนที่จะไปเล่นเพลงนะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูตัว gain เขาสักนิดนึงก่อนดีกว่านะฮะ เวลาที่เรากดลงไปนะครับ ตรงปุ่ม gain เนี่ยเรากดลงไปครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นการโชว์ขึ้นมาให้เราดูก่อนว่าตอนนี้อยู่ใน gain ระดับไหนนะครับผม อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือจะเป็นตัว low gain นะฮะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะฮะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็กดลงไปปุ๊บพอไฟติดเนี่ยให้กดอีกทีหนึ่งนะฮะพอสีเหลืองแบบนี้เนี่ยจะเป็น medium gain นะครับ กดลงไปอีกทีนะครับ มันจะเป็นสีแดงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น high gain นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแรงขับเขาเนี่ยดีมากเลยนะกำลังขับสูง แล้วก็เล่นกับพวกหูฟังแบบ full size ได้นะครับผม ถ้าใครที่มีหูฟังแบบขับยากนิดนึงเนี่ย ตัวนี้เอามาเล่นแบบเหลือๆเลยครับ แรงเขาดีมากนะครับ เดี๋ยวปรับเป็น low gain ก่อนนะครับ เดี๋ยวหูแตกนะ ทีนี้เดี๋ยวเราเชื่อมต่อเป็น LDAC ไปแล้วนะ เดี๋ยวตอนเล่นเพลงเนี่ยเราลองกดให้ดูนะฮะ อย่างที่บอกไปครับเวลาที่เราเล่นเพลงนะแล้วเล่นเป็น LDAC เนี่ยเชื่อมต่อกันมาเนี่ยตรงไฟตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะฮะเดี๋ยวลองกดเล่นให้ดู นี่นะฮะ มันก็เป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแต่เวลาใช้งานกับตัวมือถือที่เป็น codec AAC เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถ control ได้นะครับเราสามารถที่จะทำการเพิ่มลดเสียงได้นะ นี่นะฮะ ซึ่งตัว bluetooth เนี่ยตอนที่เราเชื่อมต่อ bluetooth ไปนะครับระดับเสียงของใน มือถือนะครับที่เป็น Android เนี่ยนะครับมันจะแยก volume กันนะคือเราสามารถเร่งที่ตัว มือถือเนี่ยให้เต็ม max ได้นะครับเราค่อยมาคุมที่ตัว DAC Amp อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ลองกดดูนะครับผม ก็จะเป็นการย้อนเพลงได้ข้ามเพลงได้นะฮะ เห็นไหม มันก็ค่อนข้างสะดวกนะเวลาที่เราต้องการที่จะกดจากตัว DAC Amp นะครับไม่ต้องยกมือถือขึ้นมาให้เสียเวลานะครับเรากดจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหม Play Pause ได้นะครับก็ถือว่าการ control ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับเราเชื่อมต่อกับมือถือเสร็จปุ๊บกดเล่น playlist ที่เราเซตไว้เรียบร้อยเนี่ยทีนี้เราก็สามารถที่จะ control ทุกอย่างนะครับผ่านตัว Beam 3 Plus ตัวนี้ได้เลยนะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของการ ใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะเอาไปเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนหรือตัวที่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเราต้องทำการสับสวิตช์ก่อนนะครับผมนี่สับสวิตช์มาที่ฝั่งของ USB นะฮะแล้ว bluetooth เนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันก็จะตัดไปนะครับผม ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาสายเนี่ยนะครับมาเชื่อมต่อได้เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะนี่แล้วก็เชื่อมต่อเข้ามาแบบนี้ เสียบเข้าไป พอเสียบเข้ามานะครับผมทีนี้เนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับผม เสียงก็จะมาออกที่ตัวหูฟังเรียบร้อยนะครับเพียงง่ายๆแค่นี้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ใช้แค่ตัวสายที่เขาให้มานี่แหละนะครับถ้าจะต่อคอมพิวเตอร์นะครับก็อย่าลืมดูว่าคอมของคุณเนี่ยมี Type C หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ใช้อะแดปเตอร์นี้แค่นี้เองนะครับถือว่าง่ายมากๆนะครับผม และในส่วนของตัวสเปคนะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อกับสาย USB เนี่ยหากคุณผู้ชมกังวลว่าตัวแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่า ตัว Beam 3 Plus ตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เรา ใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับมันจะไม่ทำการชาร์จไฟให้เรานะมันจะทำการบายพาสเอาสัญญาณไฟเนี่ยนะครับจากตัวคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะครับเอามาเลี้ยงตัว Beam 3 Plus นะครับนั่นทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับหากเราต้องการที่จะชาร์จแบตนะครับมีวิธีอยู่ง่ายๆนะครับก็คือให้เราสับไปที่ตัวโหมดที่เป็น bluetooth นะครับแล้วก็เสียบสายชาร์จขึ้นมานะครับเวลาเสียบชาร์จปุ๊บเนี่ยไฟสถานะการชาร์จดวงบนสุดเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมานั่นเองครับผมนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่การใช้งานที่ยาวนานนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแบตบ่อยนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าหายห่วงได้เลยนะฮะ สำหรับตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะเดี๋ยว เวลาที่เราพกพาเนี่ยบางทีแบบเวลาที่เราจะเอาไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องแบบประกบถือแบบนี้นะถ้าเราจะเชื่อมต่อเป็น USB อะนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อคุณภาพเสียงเนี่ยการเชื่อมต่อแบบ USB เนี่ยมันจะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า bluetooth แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเอาสะดวกเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาที่เดินทางนะออกจากบ้านหรือว่าไปไหนมาไหนเนี่ยต่อเป็น bluetooth ก็จะง่ายกว่านะครับผม โอเคนะฮะ ในส่วนของการเล่นผ่าน bluetooth เนี่ยนะครับก็สามารถเล่นต่อเนื่องนะครับได้สูงถึง 7 ชั่วโมงเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ค่อนข้างยาวนานนะสำหรับตัว DAC Amp Bluetooth ที่มีกำลังขับสูงแบบนี้นะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยอึดใช้ได้เลยนะครับผมทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับตัว Beam 3 Plus ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ ผิดคาดเหมือนกันนะปกติ audirect เนี่ยเสียงเขาเนี่ยนะครับจะมาทางแบบโปร่งกว้างนะครับฟังสบายๆหน่อยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับเขาจะมาในโทนเสียงที่มีความอิ่มเนียนนะครับเนื้อเสียงเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อเสียงที่มีความนุ่มนวลมากนะครับตัวเบสของเขาอ่ะมันจะเป็นเบสที่ Impact ได้แน่นนะครับเนื้อเบสอาจจะไม่ได้หนามากแต่ว่าลูกมันค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยมันจะได้เรื่องของความฟังสนุกนะครับได้เรี่ยวแรงดีแรงปะทะดีนะครับผมส่วนเสียงกลางเนี่ยมันจะมีความลื่นไหลมีความต่อเนื่องมากนะครับถ้าใครที่จะ เอาไปจับคู่กับตัวหูฟังที่มีเนื้อเสียงที่ค่อนข้างบางนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเหมาะเลยเพราะว่าเสียงกลางเขาจะเพิ่มความอิ่มเนียนขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับทำให้เวลาที่เราฟังแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าเสียงกลางเนี่ยมันจะพุ่งหรือว่าคมจนเกินไปนะครับ ส่วนเสียงสูงของตัวนี้นะฮะจะเป็น character ที่ฟังสบายเพราะว่าเสียงแหลมเขาเนี่ยขอบเสียงเขาจะไม่คมนะครับมันจะเป็นโทนแบบ มีความเป็น natural หน่อยนะครับคือมันจะฟังง่ายลื่นไหลต่อเนื่องดีแล้วก็ที่สำคัญคือพวกเสียงที่เป็น hi-hat นะครับมันจะฟังแล้วมันค่อนไปทาง soft หน่อยนะครับเวลาที่ เอาไปจับคู่กับหูฟังอะไรแบบเนี้ยนะครับถือว่า เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับใครที่ต้องการใช้งานแบบ DAC Amp Bluetooth แล้วก็เป็น 4.4 นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาไปฟังเพลงได้ค่อนข้างหลากหลายแนวนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับทั้งในเรื่องของการ control เพลงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง play pause ข้ามย้อนเพลงได้หมดเลยรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ ใช้กับคอมพิวเตอร์ต่อเป็น OTG กับมือถือนะครับหรือว่าจะเป็น bluetooth เนี่ยก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะครับตัวนี้ก็มีราคาอยู่ที่ 7,590 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็เดี๋ยวลองแวะเข้ามาทดลองฟังนะครับเดี๋ยวจะมี demo อยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่านะครับแล้วก็สยามพารากอนนะฮะ2ที่ด้วยกันนะครับผมหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับสั่งเข้ามาทางเว็บไซต์munkong gadget แล้วก็ Shopee มั่นคง gadget ได้เช่นกันนะครับผม เอาละครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทาง audirect เนี่ยออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับทั้งในเรื่องของการ รองรับไฟล์เพลงต่างๆที่ครบครันมากๆนะครับรวมถึงตัว bluetooth ที่เป็นครั้งแรกของแบรนด์ด้วยนะไม่เคยทำตัว bluetooth ออกมาก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะฮะ เอาละครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือตัว review ของ audirect Beam 3 Plus นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวมาลองฟังดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ